สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้เบสนะครับวาเทคนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้เบส ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับพร้อมดอกนะครับแม่เหล็กนีโอนะครับสำหรับตัวนี้ไว้หกนิ้วนะครับ มีเข้ามาอยู่หกใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้แฝดนะครับไว้ขึ้นรถแห่นะครับตัวนี้น้ำเสียงนี่สุดยอดนะครับสำหรับวาเทคแฝดนะครับตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับใบละ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับมีเข้ามาอยู่หกใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา เอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับผมและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสภาพก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้โดยรวมนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ดอก แม่เหล็กนีโอนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ สวยๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถือว่าเป็น ตู้ยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวาเทคนะครับตู้บริษัทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้แฝดนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับฟิลเตอร์ผ้านะครับตัวนี้ขอบเหล็กสวยๆนะครับเต็มใบนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของตู้เบสวาเทคนะครับตัวนี้ด้านข้างนะครับหูจับเหล็กนะครับสองฝั่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้ใบละ สองหมื่น สามพัน บาทนะครับพร้อมดอก นีโอนะครับไว้หกนะครับสำหรับตัวนี้พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับใบละ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านที่ต้องการตู้ วาเทคนะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ